พฤศจิกายน 2568 ข้าพเจ้านางกิ่งกาญจน์ อารักษ์พุทธนันท์ประธานมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา มาที่แห่งนี้เป็นครั้งที่สี่ ในการมาครั้งแรกเป็นการมาครั้งสุดท้ายของพระอาจารย์สุนันท์ จากวันนั้นทำให้พระเจ้าระลึกถึงผู้ก่อตั้ง คือพระอาจารย์กิติวุฒโธ มีปณิธานว่าสักวันหนึ่งขอได้มีโอกาสมีส่วนร่วมฟื้นฟูความตั้งใจของพระกิติวุฒโธให้สำเร็จและสมบูรณ์มากขึ้น การมาในวันนี้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกความมีชีวิตที่เบ่งบานขึ้น เป็นป่าที่สงบร่มรื่นเหมาะแก่ปริยัติปฏิบัติเพื่อปฏิเวธ ขออำนาจกุศลของคุณพระรัตนตรัยและกุศลธรรมทั้งปวงของพุทธบริษัทได้มารวมเป็นพลังเพื่อความสมบูรณ์ของพระพุทธศาสนา เพื่อยังประโยชน์แก่มวลมนุษยโลก ขอความตั้งใจของเราท่านทั้งหลายจงสำเร็จทุกประการ ด้วยความระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์จากอุบาสิกาผู้หนึ่ง